สวัสดีพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คือเก่าแล้วจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดต ข่าวสารค่ายโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะจ้ะ เพิ่นเปิดคาเฟ่มื้อแรก พี่น้องเจ้าเพิ่นสิมาฮอดร้าน ลูกค้าเต็มร้านแล้ว ลูกค้าเต็มร้าน มื้อนี้ก็ลูกค้า เอฟ ซี ก็มาขอถ่ายรูปนำเป็นแถว หมู่ลูกลูกโตเกียวก็หอบดอกไม้มา ยินดี เอฟ ซี ก็อันซื้อช่อดอกไม้มา เปิดร้านนำเพิ่นเนาะพี่น้องเบิ่งดูคนเต็มหลาย เอฟ ซี แม่ๆแล้วเข้าไปฟังเลยเนาะจ้า ฝากช่องนี้ด้วยจ้า ช่องยายพันธุ์นั่งเล่า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ยังไม่เก่งต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยด้วยค่ะ เข้าไปเลยไปฟังเลยเนาะจ้าเนาะ ปังปังเฮงเฮงค่ะ เฮงเฮงปังปังค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ปังปังค่ะ ขอให้ปังปังเด้อค่ะ เฮงเฮงรวยรวยจ้า ปังปังเฮงเฮง รวยรวยนะคะ ยินดีด้วยจ้า บอลลูกแก้ว บอสลูกแก้วไม่มาเหรอคะ ไม่มาเหรอครับ เฮงเฮงปังปัง เฮงเฮงรวยรวยค่ะ เฮงเฮงรวยรวย ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นตลอดไปพะนะ เก่งคักอายุน้อยร้อยล้านตัวจริง ปังค่ะบอส ยินดีด้วยนะคะ ขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะ ปังปัง แล้วปังอีกค่ะ ปังแล้วก็ปังอีกพะนะว่า เฮงเฮงรวยรวยจ้า คนรอ บอสเยอะมาก เฮงเฮงปังปังลูกค้ารอซื้อแล้วก็รอ ผู้อัน กินอยู่ในร้านก็กิน โอ้ยร้านคาเฟ่เพิ่นน่ะแม่พี่น้องยังมางามคักแท้หรูหราอลังการ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเฮ็ดสมชื่ออีหลีเนาะพี่น้องหมู่ หมู่เจ้าเห็นบ่ ทำอะไรก็ปังนะคะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองจ้า ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ปังๆจ้า บอสมาถึงสวัสดีต้อนรับ ดีมากว่าซั่น น้ำตา น้ำน้ำตาล ดูแบบ ให้ปรับปรุงเด้อจ้า จะให้ คิดมักแบบใดก็บอกเด้อ สิได้ปรับปรุงประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ปังๆ ค่ะบอส ยินดีด้วยค่ะ เฮงๆ รวยๆ ข้อยกะสะออนเสื้อลาวใส่โตใด ใส่โตใดก็มีแต่โตงามๆ สะออนเสื้อเพิ่นพะนะ ผู้นี้ใส่โตใดก็มีแต่โตงามๆ พะนะ มีแต่คนอันอวยพร เฮงๆ ปังๆ งามทุกตัว บอสบิ๊ก บอสตัวน้อยหล่อ ตัวกิ่ง ตัวกิ่งว่าตัวน้อยหล่อว่าซั่น เฮงๆ รวยๆ กิจการรุ่งเรือง ผู้ใหญ่บ้านคนเก่ง กิจการรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ รวยๆ จ้า เฮงๆ รวยๆ มีแต่คนอวยพรให้ทุกคนล่ะ เฮงๆ รวยๆ พลัง เอฟ ซี มี มีแต่ เอฟ ซี น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ รวยๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทำหยังกะดวงขึ้นทุกอย่าง เพราะว่าเพิ่นทำดี ทำถึงก็เลยปังไปหน้าตัวพี่น้อง ว่าซั่น เฮ็ดหยังก็ปังๆ รวยๆ ไปหน้า เพิ่นว่า อันแม่ เอฟ ซี เพิ่นว่า เพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นใจดี เพิ่นว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดใหญ่ แล้วอันเพิ่นก็โพสต์ไว้ว่า อัน วันนี้ไม่พอขายว่าซั่น ต้องขอโทษ ขอโทษ พรุ่งนี้ สงสัยได้เฮ็ดเป็นมาเป็นพันพะนะ เพิ่นว่า เพิ่นละว่า เค้กกี่ร้อยชิ้นก็ไม่พอขาย สงสัยต้องเป็นพันพรุ่งนี้แล้วล่ะ พรุ่งนี้บางคนเดินทางมาเหยียบร้อยกิโล ไม่ได้กินก็มี วันนี้ต้องขอโทษ ขอโทษจริงๆ นะครับ เค้กลอดช่องพรุ่งนี้มาช่วงเช้าว่าซั่น มาช่วงเช้าพะนะ ลาวว่า แล้วลาวก็มานั่ง นั่ง เพิ่นเฮ็ดเนาะ โอ้ย เค้กบ่พอขาย มื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย